ขณะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ชุดปราบโควิดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้ตามจับ 3 คนไทยที่เดินทางกลับจากญี่ปุ่น 2 รายแล้วก็กาตาร์ 1 ราย แต่ว่าพอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิหลบหนีการกักตัว ตอนนี้ก็จับกลับมาครบแล้วนะคะส่งเข้าศูนย์กักกันผู้กระทำผิด ซึ่งจะเจอดำเนินคดีข้อหาหลบหนีการกักตัวค่ะ นายทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ปลัดจังหวัดนะคะรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศซึ่งเป็นผู้แทนจากสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันแถลงข่าวที่บริเวณศูนย์กักกันผู้กระทำผิดตามพรบโรคติดต่อโควิด -19 เรื่องการดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่ในการกักตัวตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อหลังจากที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบโควิดได้ติดตามจับกุมตัวนายนิวัฒน์อายุ 32 ปีที่บ้านหนองตาแอก ตำบลละหารทรายซึ่งเป็นหนึ่งในคนไทยกว่า 150 คนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศถึงสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าปฏิเสธการกักตัวแล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าควบคุมตัวนายนิวัฒน์พร้อมภรรยาและญาติซึ่งเดินทางไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยรวมทั้งหมด 3 คนนะคะเพื่อนำมาที่ศูนย์กักกันผู้กระทำความผิดตามพรบโรคติดต่อโควิด -19 ภายในสนามแข่งรถของเอกชนเพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นเวลา 14 วันเนื่องจากเดินทางกลับจากประเทศที่เสี่ยงระบาด สำหรับนายนิวัฒน์นั้นนอกจากจะถูกกักตัวเข้มแล้วยังจะถูกดำเนินคดีข้อหาหลบหนีการกักตัวตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อด้วยทั้งนี้จากข้อมูลการตรวจสอบก็พบว่าคนไทยที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดบุรีรัมย์ที่หนีการกักตัวจากสนามบินสุวรรณภูมิครั้งนี้มีทั้งหมด 3 คนค่ะเป็นชาวอำเภอละหารทรายซึ่งจับตัวได้แล้วส่วนอีก2คนเป็นชายชาวอำเภอกระสังแล้วก็ชายชาวอำเภอโนนสุวรรณซึ่งทั้ง2คนนั้นอยู่ระหว่างการติดตามตัวจากการตรวจสอบพบว่านายประเสริฐอายุ 55 ปีชาวอำเภอกระสังได้เดินทางจาก โดยสารโดยรถไฟขบวน ที่ 71 นะคะกรุงเทพบุรีรัมย์ออกจากกรุงเทพเวลา 10:50 น.แล้วก็ถึงที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ 16:36 น.เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าประสานเบื้องต้นทั้งญาติและก็ตัวนายประเสริฐเพื่อให้ พร้อมเข้ารับการกักตัวโดยได้ประสานศูนย์ EOC ที่บุรีรัมย์รอรับตัวที่สถานีรถไฟ อีกคนหนึ่งก็คือนายสุภชัยอายุ 32 ปีเป็นชาวอำเภอโนนสุวรรณเจ้าหน้าที่ที่สภ.โนนสุวรรณแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านพักแล้วก็เชิญตัวนายสุภชัยมารายงานตัวที่ศูนย์ EOC ที่บุรีรัมย์เพื่อดำเนินการต่อไปด้วย